สวัสดีครับทุกท่านครับกลับมาพบกับพีคอีกแล้วครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Moto Option ครับมารับรถเข้าใหม่อีกสามคัน เป็นรถ Accord ครับปี สองพันสิบสี่ หนึ่งคันครับปี สองพันสิบหก อีกหนึ่งคันสีขาวกับสีบรอนซ์เงินและมีรถตู้คอมพิวเตอร์ครับปี สิบเก้า ไมล์น้อยนะครับเลขไมล์ประมาณ สี่หมื่นหกพัน หกพัน กิโลเท่านั้น วันนี้เดี๋ยวมาดูกันครับว่ารถเข้าใหม่ครับสภาพรถเป็นยังไงครับที่เราซื้อรถเข้าไปคุณภาพเกรด เอ เหมือนตั้งแต่วันที่เรารับรถจากที่ผู้ซื้อหรือไม่ นะครับเดี๋ยวรอสักครู่ผมกำลังดำเนินการเรื่องอยู่เดี๋ยวรถมามาดูกันอีกรอบหนึ่งครับ มาแล้วครับคันแรกที่เราพูดถึงก็คือ Honda Accord ครับเป็นรถปี สองพันสิบหก สองจุดสี่ อี แอล ราคา ขายอยู่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเลขไมล์ประมาณ แสนห้าหมื่น นี่อยู่ด้านหลังของผมครับ เป็นไงครับรถเดิมเดิมสวยๆคุณภาพเกรด A ขออนุญาตนะ นี่ครับดูความเดิมครับนี่คือสภาพรถที่ยังไม่ได้ทำการล้างเลยนะครับรับรถกันสดๆตรงนี้เลยแล้วดูเนาะบริเวณหัวน็อตครับ ไล่ลงมาครับบริเวณแก้มต่างๆครับเป็นไงครับเป็นอาร์คสวยงามครับ ซ้ายขวาเหมือนกันครับรถไม่มีโดนไม่มีชนหนักเลยสวยๆ อ่าไปครับ ไปด้านหลังไม่คันแล้ว เป็นคลิปเรียวๆยาวๆเลย อีกคันหนึ่งครับที่ผมพูดเป็นรถตู้คอมพิวเตอร์ครับคันนี้เป็นรถปีสิบเก้าต้นปีก่อนเป็นโฉมคันนี้เลขไมล์น้อยด้วย สี่หมื่นหกพัน กิโลครับ นี่ด้านนี้เลย มาดูสภาพเนี่ยรถคุณภาพเกรด เอ เป็นไงครับ อือ คันนี้เสนอราคากันอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้น ครับนี่คือสภาพรถเดิมๆที่เราคัดสรรกันมา แบบนี้ เอ้า ดูกันพอหอมปากหอมคอครับเดี๋ยวรออีกคันหนึ่ง Accord สีเงินกำลังเดินทางมาจากด้านในเรารอสักครู่เดี๋ยวผมพาไปดูครับ มาถึงอีกแล้วครับอีกคันหนึ่ง Accord ปี สิบสี่ สองจุดศูนย์ อี แอล คันนี้เร้าใจมากราคาน่ารักครับ ห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทเป็นเจ้าของ Accord ได้แล้วปี สิบสี่ แล้วดูครับ โฉมนี้ดูไม่เก่านะครับยังใช้งานได้นะครับผมบอกเลยว่า มันคือ อี แอล ด้วยออปชั่นมาเต็มอยู่แล้ว แล้วราคาสบายจริงๆครับ ห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นทั้งสามคันครับที่ผมพูดไปเดี๋ยวผมพาไปดูอีกรอบหนึ่งที่โชว์รูมของเราแล้วไปเจอกันที่โชว์รูมอีกรอบหนึ่งครับ